สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ อีสานม่วนชื่นบ้านมา อ่า มาถ่ายวัดอีก ให้พี่พี่น้องได้เบิ่งกัน อ่า เป็นวัดป่า วัดภูวัดคือเก่าล่ะพี่น้อง อ่า เป็นวัดภูวัด อันนี้ก็เป็น กุฏิของอาจารย์ เรามาสร้างอยู่ก้อนหิน อ่า ซึ่งเป็นพระลานหินล่ะพี่น้อง เป็นพระลานหินแต่เพิ่นก็มาสร้างกุฏิน้อยอยู่ อ่าผมก็จะมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง แล้วพี่น้องลงมาเบิ่งข้างล่าง ข้างล่างเดี๋ยว ตามมาเบิ่งข้างล่างมันเนี่ย สิมีพระพุทธรูป อยู่ด้านล่างมีอยู่ อ่า เดี๋ยวตามไปด้านล่าง มันสิย่างลงไป อันนี้ก็เป็น ศาลาเพิ่นมาสร้างแต่โดนแล้ว เป็นศาลาเก่าล่ะแต่เพิ่นมาสร้างวัดอยู่พุ่นล่ะ ตอนนี้ก็เป็นศาลาเก่า เพิ่นก็บ่ได้ปรับปรุงจักเที่ยดอก เดี๋ยวย่างไปเบิ่งด้านล่าง โอ้ นี่ก็เป็นพระลานหิน พระลานหินใหญ่ นี่เพิ่นสร้างอยู่ ด้านล่างพี่ก็มีพี่ จะสิลงไปมัน นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่บัด โอ้ พระสาวลีอยู่สูงกว่าหมู่ มีป่าไม้รอบ มีพระลานหิน เพราะว่า ทิวทัศน์นี่สวย สวยงาม
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ มานี่มานี่นี่แม่ เอาแม่
ขออนุญาตเด้ออาจารย์
อ่าอ่าอ่า
ขออนุญาตถ่าย ครับ
ออกไปไปเตี้ย
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะอาจารย์
เออเอาเอาเลยตามสบายโย
ครับครับครับ โอ้งาม เกี่ยวไปทั้งที่ มึงหลวงพ่อละหลายองค์พี่บัดน โอ้ หลายบางนั่นน่ะ เห็นหลวงพ่อหลายองค์อยู่